สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คือรู้ไหมใครเนี่ยคนเนี้ย คนนี้คือป้าเพนนั่นเองนะคะ
หนูยังไม่ได้ดู
พี่วนิดาทานข้าวหรือยังคะ ไม่ได้กินนะต้มได้กินอะไรนะต้มก็ไม่ได้กิน อ๋อไข่เจียวกุ้งอะเหรอ
วันนั้นคือวันปิดเทอม
ไม่เอาลูก ฮะระหว่างวันกินน้ำน้อยใช่ กินน้ำหมดกระปุกมาที่เอาให้ไปอะแต่เป็นน้ำเย็นใช่ไหม เรื่องจริงของคนนั้นมาเล่าให้คนฟังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความหมายเป็นแบบนี้นะ
อย่าบอกนะจ๊ะ
โอเคค่ะ เช็คภาพเช็คเสียงเสียงมาแล้วนะคะ โอเค ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ สวัสดีทุกเพื่อนเพื่อนทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
หนูทำเจ็บคอหนูมีน้ำมูกอะ
อ้าว ยุงกัดหรือเปล่า มีคุณปิยาพรนะคะ สวัสดีคุณปิยาพรด้วยค่ะ
ไปเรียนพละ
เรียนพละเมื่อไหร่วันนี้หรือว่าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ ทำไมเขา
เป็นเหมือนกันหมดบ้านใส่โลหะไม่ได้ใช่ จริงๆก็คือหมดนะเนี่ย ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่หมด นะคะ มาม่าพอดีว่าตอนเย็นนะเลิกงานมาแล้วส้มก็ไปเก็บผักบุ้งในบ่อนะคะ ทีนี้ก็เลยได้ผักบุ้งมาค่ะ มาใส่กับต้มมาม่านะคะ อร่อยค่ะ <laughs> ไม่ดีนะคะพี่มาขาอย่าบล็อกหนูนะ อันนี้เล่าสู่กันฟังเฉยๆนะคะพี่ขา รู้สึกปวดเมื่อยมากๆแขนไม่ค่อยมีแรงเหมือน มันอ่อนแรงอ่ะเหมือนมันต้องบีบตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นที่เป็น
อย่าบูริจี้
จริงๆแล้วเป็นคนเขียนสวยนะอ้วนขึ้นแบบแก้มยุ้ยเลยกินเยอะกินเก่งขึ้นน่ะดูดิแก้มเป็นพวงเลยนะจริงๆแล้วดูดิ แก้ม
นินจาบาร์หนูก็โอเคแล้ว
อ๋อนินจาปาก็ได้โอเคได้เลย
แต่อยู่นานๆนะ
แล้วนะจะถูก นะแล้วก็อยู่นานๆด้วยเหรอไม่ได้กินนะต้มได้กินอะไรนะต้มก็ไม่ได้กินอ๋อไข่เจียวกุ้งอะเหรอ
วันนั้นคือวันปิดเทอม อย่าบูริจี้
จริงๆแล้วเป็นคนเขียนสวยนะมันแข็งเกินไปเหรอ
มันเปรี้ยว
อะไรมันเปรี้ยวอ่ะ อันนี้เหรอมาม่าเปรี้ยวน้ำบีบมะนาวใส่ไปด้วย
จริงอ่ะ
บอกให้
เสีย
เดี๋ยวเพิ่งพูดดิ
เว็บไซต์
ล็อตเนี่ย น้องบัวเอาไหมอ่ะ หรือเคยกินหรือยัง ยังไม่เคยกิน
หนูไม่ชอบ
เผื่อหนูด้วยหนูอิ่มแล้ว
เรื่องอะไรให้เล่าเรื่องอะไรอ่ะ
หลอนที่โรงพยาบาลน่ะเหรอ ฮะ ฮะ สงสัยกินข้าวไปด้วยดูไปด้วยไง
หนูก็แกะง่าย เวลามีเมนูแกงส้มหนูไม่ได้กินข้าวหรอกหนูแกะกุ้งให้เพื่อน
ติดฟัน ผักบุ้งติดฟัน ว่า เมื่อยนะคะเพราะว่าเรานอนกับพื้นเราเอาผ้าปู ปกติเรานอนฟูกเนาะฟูกหนาๆอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พอเราเอาผ้าปูไก่ย่างไหมจ๊ะหลานอยากกินไก่ย่าง
ไก่ย่างถูกเผา
เมื่อเช้าก็อยากกินแต่แม่ไม่ไปซื้อให้ พี่วนิดาทานข้าวหรือยังคะ ไม่จบหรือ มีเด็กอ้อนค่ะทุกคนช่วยด้วยมีเด็กอ้อนค่ะ ช่วยด้วยค่ะทำยังไงดีอยากกินผัดผักบุ้งผักบุ้งไฟแดงไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้แม่ผัดให้
หนูมีน้ำพริกเยอะ
อิ่มมากเลยตอนนี้อิ่มวันนี้จะบอกว่ามีกิมจิด้วยนะคะ กิมจิอันนี้เป็นฝีมือพี่สาวนะคะตอนแรกที่พี่สาวทำมา2 รอบนะคะแล้วก็ไม่สำเร็จอ่อนมากอร่อยมากเลยค่ะพี่ขาแล้วก็มีกิมจิด้วยค่ะกิมจิที่พี่สาวทำเองนะคะ
เมนู
สำเร็จแล้วนะคะก่อนหน้านี้ก็คือ
หนูคือมือโปรแกะกุ้งให้เพื่อน
ไปเย็นไปดูผักหรือยัง เก็บเช้าวันไปรอบนึงแล้วนะคะ ไม่ใช่กินข้าวไปรอบแล้วกินข้าวกับผัดพริกแกงผักบุ้ง ผักก็ใบไหม้ห่อไม่ได้อีกก็เอาที่
แต่ว่า
เผาในที่นี้แปลว่า เอาเรื่องจริงมาพูดนะคะคุณพี่มาขาแปล
พรุ่งนี้เป็นมาให้ได้นะ
อันนี้ส้มทานข้าวรอบ2แล้วนะคะเนี่ย ข้าวต้มไข่เจียวด้วยนะมือ
หนูอยากกินขนมวันนี้เราให้ฟังขนม
หืม ไม่ได้ยิน เล่าเรื่องอะไรนะ ไม่เอาลูก ฮะระหว่างวันกินน้ำน้อยใช่กินน้ำหมดกระปุกมาที่เอาให้ไปอ่ะแต่เป็นน้ำเย็นใช่ไหม กลางได้นะคะตอนนี้ใส่ไม่ได้นิ้วกลางอ่ะ
ในส้ม 52 แล้วไหม ในส้มน้ำหนัก 52แล้วไหม
ตอนนี้น้ำหนัก 53
ฮะ
จากตอนนั้น
กินเยอะแล้วก็อ้วนมากเลย
40
ไปตีมีเรื่องด้วย
ฉันฝึกกังฟู
ฮะ
<laughs> คลิปฝึกกัง
หนูคือมือโปรแกะกุ้งให้เพื่อน
ไปเรียนไปดูผักหรือยัง เก็บเช้าวัน
ไปเรียนพละ
เรียนพละเมื่อไหร่วันนี้หรือว่าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ ทำไมห้อง
เป็นเหมือนกันหมดบ้านใส่โลหะไม่ได้ใช่กินไปกินมาหมดเฉยเลย
เมามอยจนเพลินอ่ะ
ก็เพลินแม่บอกว่าตั้งแต่มาทำคลิปเรียวเนี่ย ลดไปเยอะแล้วนะคะเพราะว่า อะไร เพราะว่าใส่มานานแล้วใส่มานานมากแล้ว
10 กว่าปีแล้วแม่ตั้งแต่หนูไม่เกิด
10 กว่าปีแล้ว ด้วยความ
แต่หนูไม่ชอบ
หนูไม่ชอบหรอ ลองกินดูดิเผื่อจะชอบมากขึ้นก็ได้ ลองว่าไหมอ่ะ หรือเคยกินหรือยัง ยังไม่เคยกิน
หนูไม่ชอบ
มีน้องหมีด้วยนะต้นบอกเอาน้องหมีมาจากไหนอ่ะ
ในห้อง
หนูซื้อมาเหรอ ใครซื้อให้
พี่กัด
พี่ โอเคค่ะเช็คภาพเช็คเสียงมาแล้วนะคะกันซื้อให้นะคะพี่กันซื้อน้องหมีให้
เหมือนหมี
น้องหมีด้วย
ใช่ไหมใช่ สองเตียงหรือสี่เตียงวะ ไม่
ไม่ใช่พี่พูดเราก็ต้องมาหาอะไรกินไง มันก็
หนูชอบกินแค่เมนูของน้าแค่อย่างเดียว
อดใจไม่ไหวไง อะไรเหรอ
ไข่เจียว
ยุ้ยแล้ว
เนี่ยดูยุ้ยคือไหน
เพราะว่ากินข้าวสองรอบเห็นกินอะไรก็อร่อยบาง วันนี้ไม่มีตะเกียบไม่ได้เอาตะเกียบมากินกับช้อนส้อมนะ จริงกินกิมจิกับเส้นมาม่ากินกับตะเกียบ เห็นหนูกินก็หิว
ยังไม่เสร็จ
วันนี้เก็บมาได้น้อยกว่าวันนั้นเนาะเพราะว่า วันนี้เลิกเร็วกว่าเนาะ
หนูคือมือโปรแกะกุ้งให้เพื่อน
ไปเรียนไปดูผักหรือยัง เก็บเช้าวันกิโล <laughs> ก็เลยใส่นิ้วกลางไม่ได้แล้วต้องมาใส่นิ้วนางแทน
คนเดียวไม่ได้คน
ตอนนั้นในสมุทรสาคร
แรง
ลายมือสวยแค่ขี้เกียจเองเฮ้ยอันนี้มันเรื่องจริง
ไม่จริง
จริงๆแล้วลายมือทีนะไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆใช่ไหม เพื่อนๆทำแบบน่ากินมากกับข้าวแต่ละบ้านน่ะน่ากินมากเสร็จแล้วเราก็หิวไงเราก็ว้าว โตไหมโตขึ้นไหม
ไม่ใช่เหรอ ก็คนช่วยมาเยอะแล้วจากที่แบบคนนิดเดียว
หนูทำเจ็บคอหนูมีน้ำมูกอะ
อ้าว ยุงกัดหรือเปล่า โอเคภาพชัดเสียงชัดไหมคะ สวัสดีทุกเพื่อนๆทุกคนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีไม่จบหรือ มีเด็กอ้อนค่ะทุกคนช่วยด้วยมีเด็กอ้อนค่ะ ช่วยด้วยค่ะทำยังไงดี
ได้ไหม
หนูเป็นแผลในปากหรือเปล่า
ช่วงนั้นตะโกนด่าคนเลย
ไม่เอาอีกไม่พูดอีกไม่พูดแบบเลือดออก อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เคยเป็นไข้เลือดออกแล้วแล้วก็เคยเป็นโควิดแล้วส้มชอบกินก้านแบบนี้มากกว่าใบนะคะ ลองก่อนอร่อยมาก